สวัสดีครับ วันนี้เกมบอลไทยครับ มามั่วบ้านงานที่งาน eFootball เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันฮะ
ก็การมั่วบ้านงานครับคืองานประจำของ Greanballthai อยู่แล้วครับวันนี้ก็ไปมั่วบ้านงานกันในงาน eFootball ครับซึ่งเป็นงานประกาศการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ของเกม eFootball นะครับก็เป็นเกมฟุตบอลนั่นแหละซึ่งจุดเด่นของเกมนี้ก็คือว่ามีทีมในไทยลีกแล้วก็รวมถึงนักเตะไทยนักเตะต่างๆในไทยลีกครับให้เล่นกันด้วยรวมถึงทีมชาติแล้วก็ในงานมีกิจกรรมมากมายเลยครับมีการเนี่ยครับกิจกรรมแจกเสื้อพร้อมลายเซ็นของทั้งเนย์มาร์เมสซี่หรือลามินยามาลนะฮะตรงนี้เป็นกิจกรรมเอ่อเขาเรียกการทำการ์ดนะทำการ์ดรูปนักเตะอารมณ์มีค่าพลังเหมือนในเกมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีตัวเกมให้ลองเล่นกันด้วยว่าเออมันเป็นยังไงในภาคคอนโซลนะครับนอกจากนั้นก็มีของแจกมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นพวงกุญแจหรืออะไรหลากหลายนะครับสักพักก็เข้าสู่กระบวนการในการเริ่มที่จะเล่าว่างานนี้มีอะไรบ้างซึ่งเป็นการอัปเดตในเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับหลักๆก็มีหลายอย่างครับอย่างกราฟิกเนี่ยเขาก็บอกว่ามีความใกล้เคียงกับเวอร์ชันคอนโซลมากยิ่งขึ้นนะสำหรับมือถือนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเวอร์ชันนี้มีภาษาไทยด้วยดังนั้นแฟน eFootball คนไหนที่ เล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องแปลแล้วฮะก็สามารถอัปเดตแล้วก็เล่นกันได้เลยในวันนี้ตอนนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมแจกของรางวัลนะครับสำหรับเสื้อพร้อมลายเซ็นที่สำหรับใครที่ได้ไปครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดงานหน้า Greanballthai จะไปมั่วบ้านงานที่ไหนก็จะไปหาอะไรมาพูดคุยและอัปเดตกันให้ฟังนะครับ